สวัสดีเช้าวันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะสำหรับวันนี้มี 3 ประเด็นใหญ่นะคะสำหรับการอัปเดตภาคการเงินการลงทุนนะคะ ต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาแล้วนะคะ หลังจากที่เยอรมันเนี่ยประกาศไม่เข้าร่วมการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียนั่นเองนะคะ ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาหลังจากที่ EU นะคะ มีเสียงแตกนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องของการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยอรมันนั่นเองนะคะที่เป็นพี่ใหญ่ ต้องบอกว่าเยอรมันเนี่ยรับ supply ราคาพลังงานจากรัสเซียมากกว่า 66% นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจะถ้ามันมีการคว่ำบาตรจริงๆเนี่ยต้นทุนพลังงานของเยอรมันจะปรับตัวสูงขึ้นก็ meaning ว่าเท่ากับเงินเฟ้อของเยอรมันเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้น ภายใต้แรงกดดันของการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะหรือว่า GDP เนี่ยก็จะมีการปรับตัวลดลงมา อันนี้เยอรมันคิดว่าคงจะไม่เกิดขึ้นนะคะสำหรับการคว่ำบาตรในครั้งนี้ ซึ่งตรงข้ามกับสหรัฐและอังกฤษนะคะที่มีการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย เนื่องจากว่าเขาอาศัย supply จากทางรัสเซียเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยในขณะที่เยอรมันเนี่ยอาศัย supply จากรัสเซียค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการประชุมร่วมกันกับระหว่างประธานาธิบดีไบเดนนะคะของสหรัฐร่วมกับนาโตและสมาชิกในสหภาพยุโรปรวมถึงกลุ่มประเทศ G7 ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ประเมินว่าจะมีการลด supply ที่เป็น LNG จากฝั่งของรัสเซียนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัสเซียมีการ supply ทาง LNG เนี่ยให้กับทางยุโรปอยู่ที่ประมาณ 40%โดยจะมีการนำเข้าจากกาตาร์และสหรัฐมากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยการคว่ำบาตรน้ำมัน อาจจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยเป็นพอชั่นหลักๆเลยนะคะสำหรับภาคยุโรปแล้วก็มีผลกระทบกับเยอรมันนะคะ ซึ่งเป็นประเทศพี่ใหญ่ในยูโรโซนนั่นเองนะคะ ส่วนประเทศในฝั่งของเอเชียเช่นจีนและอินเดียอาจจะมีการใช้สิทธิ์วีโต้คือไม่ออกความเห็นจากประเด็นดังกล่าว ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นแนวโน้มเชิงบวกต่อตลาดการเงินนั่นเองนะคะสำหรับวิกฤตยูเครนค่ะยังคงมีการโจมตีอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าทาง UN ก็ได้มีการเรียกร้องขอความช่วยเหลือนะคะ โดยเฉพาะประเทศในกลุ่มของยุโรปตะวันออกและยุโรปกลางนะคะ ในกรณีการรับผู้อพยพที่มากกว่า 3.5 ล้านคน โดยเฉพาะในโปแลนด์และโรมาเนียนะคะ ทั้งนี้การเจรจาระหว่าง2ประเทศยังไม่ได้มีข้อตกลงที่ชัดเจนค่ะ ประเด็นถัดมาค่ะต้องบอกว่าจีนมีการประกาศผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของการประกาศผลประกอบการของหุ้น tech จีนตามที่ได้แจ้งไปนะคะตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วก็เป็น sentiment เชิงบวกด้วยนะคะ โดยเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการประกาศผลประกอบการของเสี่ยวมี่นะคะ ต้องบอกว่าผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะคะ บวก 21.1% นะคะ โดยมีกำไรสูงถึง 39.6%แม้ว่าจะเผชิญปัญหาการขาดแคลนชิปทั่วโลกรวมถึงผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะ ราคาหุ้นของเสี่ยวมี่ปรับตัวบวกขึ้นมา 6.13% นอกจากนี้เนี่ยหุ้นของพินเตาเต่าบวกมา 18% และ KraneShares CIS China Internet นะคะ ซึ่งเป็น index ของ tech จีนนะคะ ปรับตัวบวกกว่า 8%ค่ะ หุ้นอาลีบาบาเนี่ยหลังจากมีการประกาศ buyback นะคะ มูลค่าสูงถึง 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะส่งผลให้ราคาหุ้นปรับตัวบวกกว่า 11% Tencent บวก 3.71% นะคะ ก็ ทั้งนี้เนี่ยส่งผลให้ตลาดหุ้นฮ่องกงเมื่อวานนี้ปรับตัวบวกมากว่า 3%นะคะจากประเด็นหลักๆก็คือการปลดคลายล็อกดาวน์แล้วก็การประกาศผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม tech ค่ะสรุปภาพรวมการลงทุนนะคะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวบวกอย่างโดดเด่นนะคะนำโดย NASDAQ นะคะบวกกว่า 2% ทั้งนี้เนี่ยหุ้นกลุ่ม Tech แล้วก็ Consumer Discretionary รวมถึง Finance เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ Bond Yield 10 ปีเร่งตัวขึ้นนะคะส่งผลให้ spread 2/10 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 0.14 มาที่ 0.20 นะคะก็คลายกังวลเรื่องของการเกิด Inverted Yield Curve ไปนะคะส่วนถ้อยแถลงของโพเวลค่ะตลาดตอนนี้ให้น้ำหนักกับการประชุมที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% นะคะในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนนะคะรวมถึงอาจจะมีการลดขนาดงบดุลด้วยนะคะซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยความเสี่ยงในระยะถัดไปค่ะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมานำโดยกลุ่ม tech เช่นเดียวกันนะคะส่วนตลาดเอเชียต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวติดต่อกันมาค่อนข้างเยอะนะคะเป็นวันที่ 6 นะคะจากปัจจัยบวกสำคัญก็คือล่าสุดรัฐบาลญี่ปุ่นมีการอนุมัติงบประมาณแผ่นดินนะคะวงเงิน 9 แสนล้านดอลลาร์นะคะซึ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะเพื่ออุดหนุนช่วยเหลือครัวเรือนที่ประสบปัญหาราคาอาหารและเชื้อเพลิงที่พุ่งสูงขึ้นนะคะรวมถึงสิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยค่าเงินเยนที่อ่อนค่าก็ส่งผลบวกต่อการส่งออกโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม automaker และก็อิเล็กทรอนิกส์ค่ะตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวบวกอย่างโดดเด่นนะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะจากการคลายล็อกดาวน์แล้วก็ผลประกอบการค่ะตลาดหุ้นจีน mainland เนี่ยปรับตัวบวกในทิศทางเดียวกันนะคะเนื่องจากว่ามีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจที่มากขึ้นหลังจากที่รัฐบาลจีนเปิดเผยว่ามีการถือเงินสดมากกว่า 1,500 ล้านหยวนนะคะซึ่งสูงสุดตั้งแต่ปี 2000 นะคะโดยเม็ดเงินนี้คาดว่าจะนำมากระตุ้นเศรษฐกิจค่ะส่วนตลาดหุ้นไทยค่ะต้องบอกว่าแม้ว่า S&P Rating จะปรับลดค่าอันดับความน่าเชื่อถือของ 4 ธนาคารไทยลงนะคะแล้วก็คงอัตราความน่าเชื่อถือไว้ 2 ธนาคารไทยนะคะก็กดดันหุ้นกลุ่ม sentiment อย่างกลุ่มแบงค์นะคะอย่างลงไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามหุ้นกลุ่มแบงค์ปรับตัวลดลงไปเพียง 0.3% หลังจากที่แบงก์ชาติออกมาเปิดเผยว่าธนาคารพาณิชย์ยังคงแข็งแกร่งที่จะรองรับความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนสูงนั่นเองนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ